โอเค สวัสดีครับ ผมช่างเปรมนะครับ วันนี้ผมมีเป็น iPad 11 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นM3 แล้วนะครับ เป็น iPad Pro 11 นิ้ว Gen ที่ 4 นะครับ แต่ว่าเป็นชิป M3 ครับ เครื่องนี้ลูกค้าส่งเข้ามาในส่วนของตัวอาการเปิดไม่ติดนะครับ จุดที่ช็อตเนี่ยก็คือลาย PVCC main นะครับ ก็คือลายไฟหลักนะครับ ที่ทำให้ตัวเครื่องมันช็อตแล้วก็เปิดไม่ติดนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวหน้าตาบอร์ดวิวนะครับ หรือว่าตัวหน้าตาโครงบอร์ดของเครื่องนี้นะครับ จุดที่ช็อตเนี่ยมันมาจากในส่วนของตัว ซ็อกเก็ตนะครับ นี่ตัวนี้ ซ็อกเก็ตนะครับ มันช็อตนะครับ ก็คือซ็อกเก็ตตัวนี้มันคือไฟเลี้ยงลาย VCC main ทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็ทำการแก้ไขนะครับ ซ่อมจุดที่ช็อตแล้วก็เปลี่ยนซ็อกเก็ตตัวนี้ออกนะครับ เพราะเนื่องจากขาเนี่ยตะกั่วมันรวมกันนะครับ มันไหม้ แล้วก็ต่อลายขาที่ขาดที่ทำให้มาไม่ครบนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เครื่องก็เปิดติดใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็จบงานนะครับ ลูกค้าท่านใดที่มีเครื่อง iPad เปิดไม่ติดสามารถส่งมาให้พวกเราซ่อมให้ได้นะครับ